วัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะพบกับช่องกุ๊กไก่พิชาและคุณ Official นะคะพามาเบิ่งพระเอกบอยค่ะตอนนี้ ตอนนี้เราถึงสถานที่พักแรมแล้วนะคะ อยู่ชัยภูมิ มื้อแลง
พักแรม
เว้าดูเจ้าสิไปหยังเกาะเจ้าสิไปหยัง
ไปเบิ่งหมอลำมื้อแลงเบิ่งหมอลำนำกันพี่น้อง
คือมันเนี่ยเป็นจั่งใด
บ่ได้บ่ได้เบิ่งโดนแล้วเดะ
เป็นหมอลำก็เลยอยากเบิ่งหมอลำติ
แม่น
มีแต่ลำแหล้วบ่ได้เบิ่งจักเทื่อแม่นบ่
แม่นอยู่
อ้ายบอยอยากไปค่ะตอนนี้ที่แรกมันว่าสิบ่ไปล่ะตอนนี้พี่บอยอยากไปเบิ่งหมอลำ
ไปเปิดหูเปิดตา
อู้ยเตรียมเงินไปทิปเขาแหน่เด้อล่ะ
เออจักบาทรู้จักไผ
อ๋อลองไปเป็นคนเบิ่งว่าเอ้าเขาจะไปติดอ้อมหมอลำเป็นจั่งใดเจ้าถือทิปไปนำจักร้อยหนึ่งข้อยว่าเจ้าเบิดสองร้อย
รู้จัก เป็นคนเบิ่ง
<laughs> เจ้าแยกขึ้นหน้าเวทีปึ๊บเขายิ้มลงมานี่ข้อยว่าเบิดเจ้าเชื่อบ่คือจั่งเราเฮ็ดนั่นล่ะเขาก็เฮ็ดคือกัน
เออ ว่า
แม่น
โอ๊ย
เขาก็ยิ้มหน้าเวทีใส่เราเราก็สิจกบับ
พิจารณาบ่รู้จักไผ
โอ้คันกูไปกูสิบ่เบิดหลายติ
ใส่แว่นตาดำดำไว้
แต่ว่าสิไปหาคุณแม่อยู่คันไปคันได้ไปก็สิไปหาแม่แดง หาแม่แดงหา หลายคน เบิดวงเดี๋ยวสิพาฉันไปอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ เอาอาจจะบ่ไปตักแนวกินวะคือว่ากินเหรอไปซื้อได้กินมาได้ใส่จักหน่อยมื้อนี้
ไม่ย้ายกินข้าว
ซื้อได้กินมาได้ใส่ซื้อมาได้ใส่ค่ะ
ตลาดตลาด
อยู่ไส
ขนาดนี้เด้
เอาเหรอ
เออปีสองทุ่มตอนนี้ยังทัน
มีตลาดแล้วจ้ะมันมีหยังขายเนี่ยได้กินได้กินคั่วได้หยัง
ฮะ
อิหยังได้กินคั่ว
อาหารว่างหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเขาจะต้มปลาแต่บ่มีอย่างเลย
ได้กินได้กินคั่วแหม
ฮะ
ได้กินคั่ว
จะต้มปลาแต่บ่มีอย่างเลยอีหลีบ่มีอย่างตลาดที่สองทุ่ม
ไกลบ่โกโก้
แต่ก็มากิน
คือสำบายแท้หนู
นี่ไง
บ่ไปประชุมลำติพู้นล่ะอีนี่ก็สิไปนะคะ
อายุบอก
ไปจักโมง
เหนียวหรือเปล่า
ไปไปไปพร้อมกันเนาะคันไปเนาะดึกดึกสามทุ่มสามสี่ทุ่มประมาณนี้ล่ะ
มาแม่ยาย
ฮะ
เลี้ยงขวัญเยอะ
ไปจั่งใดรถหน้านี่บ่เหมารถไปพร้อมกันพ่อใหญ่บอยเลาอยากไปเบิ่งหมอลำแหมก็สิก็สิได้พาเลาไปตั่ว
ไปใส่
สงสารนะอ๋อเจ้าไปช็อปตลาดตินี่มันไกลบ่ตลาดเจ้าไปอันนี้ก็ได้เดี๋ยวสิไปเบิ่งมาเบิ่งก่อน
ไปใส่ทุกเจ้าจะไปใส่ ทุกเจ้าจะไปใส่
ฉันถามว่าสิไปตลาดนี่คือกินป่นเป็นบ่
มาแม่
กินเลยบ่ทันอยาก มันจะอ้วน
โอ้ กระบะห่อ
ต้นกล้าได้อะไรกิน อร่อยบ่ นี่นะคะ บรรยากาศในวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้หนูปวดเท้ามากเลยตอนนี้ อันนี้น้องๆวงสองเซตเก่าหรือเซตใหม่วะ ไปชมลำบ่นี่จักหน่อยมื้อนี้ ชมลำอยู่บ่ น่าจะไปอยู่มั้ง คิดก่อน อ้าวพี่เบนไม่ได้ไปหน้างานเหรอ ชมลำ
มันบ่มีหม้องอยู่ เขาเจ้าบ่ให้เราไปเดะ
อันนี้ก็จะเป็นรถน้องๆวงสองขี่มาแล้วก็ รถไฟนี้รถพอการใช่บ่ยังอยู่บ่ได้กิน
ฮะ
ได้กินยังอยู่บ่
กับข้าวหมดแล้วแต่ว่ามีตำบักหุ่งกับข้าวนี่ล่ะแต่ว่าตลาดอยู่นี่เดะ
ซื้อไปตลาด ไปอยู่บ่ล่ะ
ไปอยู่บ่ ไปบ่
บ่ทันหิวแต่ว่าคัน หรือว่าสิไปกินน่ะเจ้าหิวบ่
อืม
บ่ต้องกินดอกไปกินหน้างานเนาะ
อืม อืม
พู้นล่ะโอ้ยแต่ว่าอยากกินตำบักหุ่งบ่กินดอกโซเดียมหลาย วัดเพิ่นก็กว้างค่ะพ่อแม่แม่ค่ะว่าสิซักผ้าบ่ซักดอกซักมื้ออื่นพู้นล่ะ คันตื่น หนูย้านเสื้อผ้าหนูอับ หนูซีเรียสเรื่องนี้มาก แต่ว่าหน้างานมันมีหม้องอบผ้าหรือเปล่าวะ แม่ หน้างานมันมีหม้องอบผ้าติ หน้างาน ที่ยายแก้มถ่ายลงแหมมันเป็นหม้องอบผ้าอยู่หน้างานบ่ ร้านซักผ้าหน้างานแม่นบ่ บ่อยู่หน้างานแหม มันมีร้านซักอบแม่นบ่ อันที่ยายแก้มถ่ายลง
เออเมื่อวานนี้แต่ที่รักนี่แก้มไปบ่
อุ๊ยเลาอยู่พู้นเหรอเลาไปกับแม่โดม
แล้วไปนะไม่โดน
เออพ่อใหญ่บอยอยู่พู้น
แล้วเมารถไป แล้วไปเบิ่งใส่ไหมบ่อยแล้วไปเบิ่งใจ
เลาอยากเบิ่งเบิ่งใจเกินร้อยพ่อใหญ่บอยนะ
แล้วอยากไปเบิ่งเมาที่ได้สี่ร้อย
เออ ไปหลายคนอยู่
เมารถจากนี่เออก็ไปสี่ร้อย
ยามเช้าเขาเจ้าก็ไปรับติบัดนี้
แต่ว่ามันมีรีสอร์ทที่พุ่นอยู่
มันบ่ว่างมันมีห้องเดียวนี่หมู่ซุมอ้ายซุมอ้ายเบิดสิไปก่อนแม่เลยว่ามันมีห้องเดียว แล้วเขาเจ้าก็สินอนอยู่พู้นเลย
อ่ามันแม่มันจะสองโล
แม่นี่เขาเจ้าไปก่อน ที่แรกว่าสิไปเลยบ่ไป อั่น อ้ายบอย กุ๊กเลยว่าถ้าไปทีหลังเอา อู้ เห็นลานตากข้าวแล้วคิดฮอดบ้าน
เบิ่งก็เมาไปแล้วก็เมากลับมาบอยมันนี่บอย
เลาบ่ได้ยินดอก ดึกดึกจั่งไป สองทุ่ม หนูคิดฮอดบ้านเลยค่ะนี่ โอ้ ตายตายไห้ฮอดเรือนซะเนาะ บรรยากาศดีมากเลยอะหนูคิดถึงบ้านมากเห็นแบบนี้ วันที่สิบแปดสิบเก้าถ้าได้เข้าบ้านเดี๋ยวหนูก็น่าจะลาวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะว่าจะได้ไปธุระ เพราะว่ายี่สิบเอ็ดน่าจะมีงาน ถามแม่แป๋วว่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดว่าว่ามีงาน อาจจะได้ลาสิบ สิบแปดสิบเก้าเข้าบ้านบ่วะ
บ่มีบ่มี บ่ว่ารถเพื่อนนั่นคันนั้นก็พังอยู่น่ะบ่ทันได้มา
สิบแปดสิบเก้าเข้าบ้าน นั่นอดบ่ได้แล้ว เขามีสองทุ่ม
เติมเงินอัน
สิบแปดสิบเก้าเขา
บ่แม่นมื้ออื่นมันสิไปอั่น
พี่เติ้ลสิบแปดสิบเก้าเข้าบ้านไหมวะ
แอป
ฮะ เข้าบ้าน
เขาจะบอกเราดิ สิบแปดสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบ
บ่ยันเงียบเขาบ้าน
คันเพิ่มแต่ว่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดน่ะแม่แปลว่ามีแล้วก็สิว่าจะขอลาสองมื้อ
บอยอย่าเฝ้า บอยมาโทรหาแม่
หนึ่งงั้นก็ต้องลาสองวัน
ลองมา อืม
อะไรนะ
เอาผู้ใดโทรมา
เบอร์มือถือ
ไม่อยากลาหรอกแต่ว่ามันต้องได้ลาแหละ ถ้าไม่มีงานยี่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกน่าจะมีหรอกมั้งหนูว่า
ใช่
ทายเบิ่งนั้นมีนั่นน่ะอีทบ่อยากกินของหวานวะแต่ว่ามีนั่นเด้
อยากมีหมดค่ะ
ไปห้องน้ำไป
โทรมาหาแม่อีหยัง
โอ้ยเว้าก็บ่รู้เรื่อง
ว่าอย่าเฝ้า
โอเค
ไป
โทรถึงมันสิโทรเร็วๆ
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
เอาเติมเงินเหรอ
แล้วก็เอาเอาไปใส่แล้วก็เอาไปให้กัน ให้นิกกี้เฝ้าให้แล้ว
เท่าไหร่
เอาเหรอโอเค
ใช่
สองร้อยลืมไปเอา
ไปกันกลับไปตลาด
เรียกเขาว่าได้น้ำพูดไป
เจ้าสิไปยามใดธนาคาร เขาบอกว่าเหมารถสี่ร้อย แต่ว่าเป็นรถกระบะมันไปได้เยอะ คนละสิบบาท <laughs>
เขาจะออกไปกี่โมงอ่ะ
เขาไปแล้วนะพวกพี่นะแต่ว่าถามพวกไอ้ต้นกล้ามันบอกว่าสองทุ่ม
ใช่เพราะเห็นกุ๊ก
สองทุ่มสามทุ่ม
เพื่อนสรุปเธอว่าไง
สองทุ่มหนูอะว่ามันเร็วอยู่นะสำหรับหนูหนูไม่เคยดูหมอลำสองทุ่มหนูดูหมอลำมีแต่ไปแบบเที่ยงคืนห้าทุ่ม
สรุปเธอว่าไง เขาก็โมโห
บรรยากาศรอบๆวัดพี่เติ้ลหนูเห็นลานตากข้าวแล้วหนูคิดถึงบ้านมาก เนี่ยจะได้กลับบ้านแล้ววันที่ ถ้าเข้าบ้านนะ
ไป
ก็ขอให้เข้าบ้านแล้วกันถึงจะได้กลับ หรือไม่งั้นก็อาจจะขอกลับกับพี่เปาเลยวันที่สิบถ้าไม่เข้าบ้านนั่นนี่ หนูก็จะขอกลับกับพี่เปาวันที่
ถึงไหนแล้ว
รถไฟเกาะ
เซตนี้เข้าไปหนึ่งทุ่ม
อ๋อเหรอ
ใช่
ผู้ใดโทรมาหา
ไปเลยมนูไปสองทุ่มสามทุ่มพุ่นล่ะเดี๋ยวมนูหมอไปก็ได้ดอก อุ้ยที่นั่นนี่คือไปแต่อยู่ใช่ปะ เรากำลังจะเดินไปตลาดกันค่ะพ่อแม่ค่ะ อยู่ไสล่ะตลาดไกลบ่ วัดเพิ่นกว้างกว้างเนาะเบิ่งแหน่ศาลาสามศาลาสี่ศาลา
เนี่ย อ่าคือดีแท้เอ้ามันอยู่บ่อยู่บ่ไกลบ่
สี่กิโลเอง
เอ๊ะ
ไปยังไงปะนี่
อันมอไซค์ครับ
อืม
ถ้าเป็นคนบ้านนี้บ่
ก็อันให้เขาจับไปส่ง จากรับจาก
อ๋อก็ไปเช่าห้องไว้อยู่
มอไซค์จะร้อย
กิโล
เอาคือว่ามัน คือว่าห้องเต็มสนางาน
อันที่วิลเลจมันไม่เต็มมันเหลืออีกสี่ห้อง ห้องละสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ มันห่างงาน มันห่างเท่าไหร่
อืม
มันห่างจากงานเท่าไหร่
ห่างจากงานแค่สองโลเอง
สองโลอืม
ไม่ยางหอดเลยย่างกัน
แล้วก็อยู่วางหันมันมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ว่าอยู่ที่ไหน
อืมครับ นี่ใส่ตลาดนี่
บ่รู้ ย่างเรื่อยๆคือรถขายองค์
นั่นไงตลาดนัด
คนเขาเดินไปอันนั้นเยอะเนาะ
เราเดินมาตลาดนัดข้างวัดนะ
ยืมตังค์หน่อยร้อยหนึ่งไม่ได้เอาตังค์มา ป้าพี่ดูกระเป๋าใหญ่ๆเถอะวะ
กระเป๋าใหญ่
พี่เขาจะทำบ้านใหม่หมดเลยเนาะเดี๋ยวนี้เป็นบ้านแบบว่าเพิงมาเยียนแบบนี้ชั้นเดียวหมดเลยอะ สวยมากเลยอะ
เราอยาก
อุ้ยลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยโอ้ยแม่ค่ะหนูขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ
เราอยาก
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
ทำบ้านแบบนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ